สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ รถสวยๆมีให้ชมกันในทุกวันค่ะ ในวันนี้นะคะ แอดมินมานำเสนอให้ชมกับรถ HONDA JAZZ นะคะ 1.5 IDSI เกียร์ AUTO ตัวท็อปค่ะในปี 04 นะคะ สีเทา มีแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ ล้อแม็กขอบ 15 เบาะหนังสภาพดีนะคะ เครื่องดีไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน เกียร์ดี สีสันภายนอกมีริ้วรอยกันบ้างตามกาลเวลาและอายุการใช้งาน ไม่ด้าน ไม่เคยติดแก๊ส ใช้น้ำมันล้วนค่ะในกลุ่มของเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ รถพร้อมใช้ได้เลยค่ะ เอกสารพร้อมโอนนะคะ ภาษีปี 67 รถคันนี้อยู่แถวโคราชค่ะ สนใจติดต่อนัดหมายไปดูรถด้วยตนเอง ติดต่อกับผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ ประโยชน์โดยตรงของตัวท่าน นัดหมายล่วงหน้าและควรเดินทางไปดูไปทดลองขับ เพื่อที่จะได้ ตรวจสอบสภาพรถต่างๆนะคะกับเอกสารค่ะ ให้ชัดเจนด้วยตนเองนั่นเองนะคะ ในวันนี้แอดมินแนะนำกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ